เรื่องผัสสะอันเดียวนี่แหละ เป็นแดนเกิด เกิดคุณธรรมโลกุตระเกิดที่จะเรียนรู้ ธรรมะต่างๆจะรู้แม้โลกียะ ก็ต้องมีผัสสะ ถึงจะรู้ความจริง ตาต้องกระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นถึงจะเป็นความจริง นอกนั้นคุณเดาทั้งนั้นน่ะคุณหลับตาแล้วคุณก็บอกว่าคุณเห็นรูปคุณปิดหูแล้วคุณก็ว่าคุณได้รู้จักเสียง คุณปิดจมูกก็ไม่รับรู้อะไรแล้วคุณก็ว่าคุณได้กลิ่นจริงได้ยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผัสสะเนี่ย ไม่เป็นที่ตั้งแห่งการปฏิบัติเลยไปอ่านในพรหมชาลสูตรดีๆไม่มีผัสสะไม่มีฐานะแห่งการปฏิบัติ คือไม่มีฐานแห่งการกระทำแห่งการปฏิบัติแห่งการประพฤติไม่มีกรรมฐานนั่นเอง เวทนาเป็นกรรมฐาน ของการปฏิบัติทั้งหมด